ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ
Hello, motherfucker.
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งในที่สุดเวลานี้ก็ได้มาสักทีฮะ แต่วิดีโอนี้สำเร็จแค่ 70% ของความพยายามของทั้งหมดที่ผมอยากจะใส่ลงไปเพราะ 1 Artifact ฟาร์มไม่ได้ไม่มี Artifact 2พลังดวงดาวไม่ครบ ก็คิดว่า 3 อาวุธไม่ค่อยโอเคด้วยก็โอเคในระดับหนึ่งแหละฮะแต่ไม่โอเคเท่าที่ควร เราจะมาเข้าเรื่องที่ผมอยากทำคือทำเกี่ยวหัวข้อหนูน้อยไรเดน น้องไรเดนที่ผมเพิ่งเปิดได้มาโอ้โหดูนี่ดูนี่ฮะ ดูนี่ซะก่อน
浮世の風景は
ดูนี่ซะก่อนฮะ
幾千年も変わらないというの。
โอ้โหเลดมาก
人の世とはこうも
คือน้องไรเดนเนี่ยมีความน่ารัก
白露と泡のように。
แล้วก็ น่ารักแล้วก็มีท่าไม้ตายที่ชักอาวุธออกมาจาก จุดนั้นแหละ นั่นแหละทำให้ผมชอบ แล้วก็มีความพิเศษในการ burst enemy ด้วยความรุนแรงด้วยท่าไม้ตายเก็บ stack อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็รุนแรงอยู่ เราจะไป ดูดีกว่าว่าน้องไรเดนมีความสามารถอะไรและทำอะไรได้บ้าง ผมก็บอกว่าartifact ผมอะ อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ดีเท่าที่ควรไปดูค่าสถานะปัจจุบันกันดีกว่าแล้วไปพูดถึงว่าใส่ artifact อะไรได้บ้างและใส่ artifact แบบไหนถึงจะดีฮะ สำหรับตัวผมนะสิ่งที่อยากให้เป็นนะAttack โอเคพลังชีวิตโอเค อันนี้โอเคแต่น้องไรเดนมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ อันนี้ครับ การฟื้นฟูพลังงานยิ่งการฟื้นฟูพลังงานเท่าไหร่เยอะเท่าไหร่ยิ่งจะ ulti แรงเท่านั้น เข้าใจความหมายไหมคือน้องไรเดนเนี่ยจะคือเน้นไปทาง electro เลยฮะคือสายฟ้า 100% Passive Damage เนี่ยยังเบาๆนะdamage Physical Damage คือเบาๆแต่ยิ่งเน้นไปทาง Electro Damage โบนัส อันเนี้ยไอการฟื้นฟูพลังงานหนักๆหนักๆเลยนะคือ damage หลักๆของน้องเลยถามว่าทำไมอ่ะ เพราะเป็นตัวนี้เป็นตัวละครพิเศษอีกตัวหนึ่งนะที่เขาได้ใส่หัวข้อพิเศษมาแล้วมีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อะไรต่างๆถ้าพิจารณาประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะน้องไรเดนเนี่ย skill ค่อนข้างยาวดู stat อันนี้คือ stat ที่ผมยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่รีบทำออกมาก่อนรีบทำออกมาก่อนฟาร์มเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ทันที rune แม่งartifact มันยากมากเลยอะ ส่วนอาวุธครับอาวุธที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็เป็นอาวุธ The Cash ที่ไปตกปลาได้ที่ผมทำคลิปไว้ก่อนแล้ว 12 ชั่วโมงมั้ง กว่าจะได้โอ้โหแต่ก็ตกปลาเอาเรื่องเหมือนกันดียังไง ดียังไงต่อน้อง 1 การฟื้นฟูพลังงานครับทำให้ ulti แรงจำไว้ การโจมตีนี่ยังเบาๆครับ มันจะมีหอกหนึ่งที่เป็นหอกของน้องโดยตรงนะฮะหอกนั้นจะแรงมาก แต่ผมว่าผมก็ไม่น่าจะได้ ดูรายละเอียดครับท่าไม้ตายสร้างความเสียหายเพิ่ม 32% อัตราการคริของท่าไม้ตายบวก 12% อัตราการคริ สำคัญกับน้องมาก แต่ก็ถ้าคุณมีคริอัตราคริอยู่แล้วก็คุณใส่คริไอ้ damage ไปเลยฮะ แต่ของผมมันคริน้อยไงแล้ว artifact อ่อนจริง แต่ก็ค่อนข้างแรง ค่อนข้างแรง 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 60,000 70,000ค่อนข้างแรง ไปดู artifact กันนะ แล้วผมจะอธิบายเป็นข้อๆเลยว่า artifact อะไรดี สำหรับผมนะสำหรับผมนะสำหรับผมนะ ไม่รู้ใครอะไรยังไงนะสำหรับผมนะ ที่ไปดูมาเว็บต่างประเทศแล้วก็มาเปรียบเทียบดู อันดับแรกครับเป็น rune flat stat เป็น artifact flat stat ดูฮะโจมตี 25 ที่จริงอยากให้ลงพลังงานด้วย อันนี้โจมตีโอเคฮะฟื้นฟูพลังงาน พยายามให้มีฟื้นฟูพลังงานกับโจมตีตลอดนะ พยายามพยายาม 2ฟื้นฟูพลังงาน 11 โจมตี 18 โอเค กลางๆฮะ กลางๆ ไม่แย่เท่าไหร่ การฟื้นฟูพลังงานเป็นสล็อตแรก Storm Cage เป็นสล็อตแรกนะฮะ เป็นสล็อตแรกเสมอ เดี๋ยวจะไปดูว่าทำไมต้องเป็นอันนี้สล็อตแรก ส่วนไอ้ substat เนี่ย attack crit damage attack อย่างที่บอก attack crit damage attack อันนี้ยังอ่อนอยู่ฮะยังอ่อนอยู่ไม่เป็นไร ถือว่าไม่นับแล้วกันแต่ประมาณนี้ ส่วนอันที่สอง เอา อันที่สอง ที่จริงผมอยากใส่เป็นการโจมตีไฟฟ้ามากกว่า เพราะน้อง จะเน้นไปทางโจมตีทางไฟฟ้าซะ ส่วนใหญ่ ก็คือ combo ของน้องมันจะเหมือนแบบมันจะวนไปเรื่อยๆครับ มันจะวนไปเรื่อยๆ แทบจะไม่ได้ตีธรรมดาเลย มันจะวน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 ไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองมา test Electro อันหนึ่งเดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อน ก็ damage ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่60,000 70,000ก็โอเคอยู่ฮะ60,000 70,000ก็โอเคอยู่ก็ combo บอสได้ง่าย เล่นได้ง่ายขึ้น ตรงนี้เป็น2 choice 2 choice ก็คือพลังโจมตีกับพลังโจมตีไฟฟ้า ส่วนอันที่ 3 อย่างที่บอกฮะ เป็นอัตราคริหรือ crit rate ก็ได้ แค่นี้เองฮะ น้องเล่นง่ายๆ ไปพูดถึงเรื่อง skill กันดีกว่า พูดถึงเรื่อง skill กลุ่มดาวก็น่ารักมากเลยฮะ กลุ่มดาวเจ้าหญิงใช่ไหม ไม่มีอะไร อันนี้ยังไงเราก็ไม่ได้แล้วฮะ เราไม่มีทางเปิดเล่นได้2ตัวแล้วฮะ สายฟรีอย่างเรามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะ ขอข้ามพลังโจมตีธรรมดาไปแล้วกัน ไปดู skill แรกที่เป็นBaleful Omen skill หากินของน้องฮะ สร้างสายฟ้ากับศัตรูรอบมอบ อารมณ์เหมือนนี่แต่ละ ดีประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะ ของแต่ละครั้งจะทำการประสบการณ์โจมตีสุด1ครั้ง 0.9 วิความเสียหายจะเกิดขึ้นประสาน ของการโจมตีอื่น ไม่ใช่ตัวละครจะมี ประมาณ2ก็คือ เหมือนเป็น buff เพิ่มมันจะเป็นเหมือนลูกตาฮะดูตรงนี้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 เห็นไหมฮะดูเห็นตรงนี้ไหมฮะ เห็นตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ มันจะมีตรงกลางซ้ายขวาใช่ไหมฮะยิ่งใส่ skill ธาตุเยอะๆแล้วมันจะกดเหมือนเป็น stack อ่ะมันจะเป็น stack 3อันอ่ะ ยิ่ง stack เยอะ ulti ก็ยิ่งแรง ulti ยิ่งแรง damage ก็ยิ่งแรงฮะคือน้องเป็นสไตล์ stack
つれづれなるままに日暮らし、
stack stack แรงๆอะไรประมาณนี้
すずりに向かい。
ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเพราะน้อง skill ยาวเกินไปฮะขี้เกียจอ่าน หลักๆก็ประมาณนี้ส่วนถ้าไม่ตายเพิ่มขึ้น 15% เห็นไหมฮะต่อพลังงานธาตุที่ใช้ cooldown ค่อนข้างนานนะฮะ ไหนอีก แค่นี้มั้งฮะ ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายว่าใช้ skill อะไรยังไงดี ใช้ skill อะไรยังไงดีวิธีใช้ combo น้องอะไรยังไง body คำสั่งความเพิ่มความเสียหายโจมตีของนี่ฮะโอ้โหโคตรยาวเลยเฮียแม่งยาวจริงเปลี่ยนเป็นความสามารถไม่ซับซ้อนธาตุอื่น แล้ว ซึ่งหนึ่งที่สามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุด้วยสุด5ครั้ง ชาร์จไฟฟ้าโอ้โหแม่งยาวจริง เอฟเฟกต์ จักระเมื่อตัวละครในทีมใกล้เคียงไม่รวมธาตุโชกุนนั่นเองถ้าไม่ตายจะสะสม revolution ให้แก่จักระของโชกุนโดยเพิ่มพลังงานธาตุ ใช้แบ่งธาตุไม่ตายสะสมดูธาตุได้มา60ชั้น ก็คือ การ combo ของน้องลองอ่าน skill เขาก่อนนะครับว่ากัน เมื่อมีตัวละครที่อยู่ในทีมบริเวณใกล้เคียงได้รับอนุจักระก็คือไอ้วงรอบๆเราฮะ เป็น2 revolution ก็คือ2อันเกิดได้มากสุด3วิ เพิ่ม stack เป็นเพิ่ม stack เพิ่ม stack แค่นั้นเอง ทุกๆ 1% เกิดจาก 100% ของนี่เห็นไหมฮะนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเอาการฟื้นฟูพลังงานธาตุทำให้โชกุนได้รับเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ การฟื้นฟูพลังงานที่ธาตุของ มอบให้ สูงสุด 0.6 โบนัสความเสียหายไฟฟ้า 0.4 ยิ่งพลังงานการฟื้นฟูพลังงานยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีและไปคูณกับโบนัสไฟฟ้าที่น้องจะต้องใช้อย่างที่บอกฮะผมไม่อยากใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์อยากใส่เป็น Electro แล้วดูที่จะแรงมากแค่ไหนผมว่าน่าจะแรงกว่านี้จริงๆนะน่าจะแรงกว่านี้น่าจะเป็นแสนได้ถ้า rune ดีฮะ ส่วน OP Server ก็อันนี้ค่อนข้างดีฮะ ใช้โมล่าในการเลื่อนขั้นอุปกรณ์ดาบ หอกแล้วลดลง 50% ค่อนข้างโอเค ส่วน การจัดทีมนะ ผมมีทีมในใจอยู่ ในทีมในใจอยู่ประมาณ2ทีม ก็มีทีมนี้ ใช่ไหมฮะแล้วก็จะเปลี่ยน น้องอันนี้เป็นเชียงลิงเชียงคิว
完全懲悪。
仁義を通すよ。
ชิงคิวประมาณนี้ประมาณนี้ก็คืออนิโมซอสเซอร์เบนเนต แล้วก็เชียงคิว ประมาณนี้ประมาณนี้คือผมมีทีมไม่เยอะมีทีมไม่เยอะจริงๆฮะมีทีมไม่เยอะ แล้วโหเข้าใจสายฟรีไหมแม่งปวดใจนะเว้ยแม่งโคตรปวดใจเลยอะ แย่มาก ก็พยายามจะ combo ให้แรงที่สุดแล้วกันแต่ combo หลักๆผมก็ประมาณนี้อยู่นี่คือ artifact ไม่ได้ดีเลยนะพวกนี้ artifact ไม่ได้ดีเลยนะ
これが
คือ artifact แม่งฟาร์มไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
運命です。浮世の風景は
ส่วนการ combo skill ของน้อง
幾千年も変わらないというのに、
ไรเดน คือ
人の世とはこうも。
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะ
無双の風。
combo ไปครับท่าแรกท่า 2 เบนเนต
全力攻撃。運命には逆らえません。
ต่อด้วย ดูที่จะเท่าไหร่ฮะ
稲光、
ชุบชุบชุบ
すなわち永遠なり。
ไม่ขี้เหรอ
裁きの雷。や、そこ。
ไม่ขี้ใช่ไหม47,000เอ้ยเมื่อกี้ผมตี70,000เลยนะ ต้องมีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอนฮะ
運命よ、ここにいでよ。ここより寂滅の時。
โอ้ย
裁きの雷。
โคตรเร็วเลยเร็วมากมองไม่ทันเลยว่า damage เท่าไหร่ฮะ แต่เร็วมาก ก็ประมาณนี้ดีกว่าประมาณนี้ดีกว่าผมก็ยังอ่าน skill น้องไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ก็ ค่อนข้างเชื่อมั่นในทีมตัวเองว่าค่อนข้างจะแรง แรงพอๆกับชาวเลยนะฮะที่ตอนนี้ผมมี main 2ตัวก็คือมี main เป็นชาว อ๋อ เป็นอะไร มีหอก2ตัวเซียนทั้งคู่ฮะเป็นเซียนทั้งคู่ ก็เห็น test damage ไปแล้วก็ ขออภัยด้วยนะผิดพลาดอะไรประการใดก็ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วย125 sub มานานนานเราอยากจะเพิ่ม sub ขึ้นอีกหน่อยฮะสายฟรีสู้ต่อไปฮะทั้ง gem ทั้งอะไรก็หมดแล้วฮะพยายามบิวให้ดีที่สุดนี่ก็ผมว่าสำหรับ สายฟรีแล้วเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นี่ก็ค่อนข้างโอเคแล้วโอเคถ้าเจอกันคลิปหน้าครับถ้าผิดพลาดประการใดเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำให้น้อง 100% แล้วจะอัพทีมน้องให้เด็ดกว่านี้ คลิปนี้เอาไปแค่ 70% หรือ 60% ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะ